ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ผ่านทั้ง เจ็ด ข้อนี้ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับคนที่ผ่านทั้ง เจ็ด ข้อในคลิปนี้คุณจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้อย่างแน่นอน มาดูกันว่าจะเป็นคุณ จะเป็นคนในครอบครัวคุณ คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านคุณ คนในที่ใกล้เคียงที่คุณอยู่หรือเปล่าครับ มาดูกันเลย สำหรับข้อที่หนึ่งที่คุณต้องผ่านก็คือต้องได้เป็นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หากคุณมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ตรงกับหัวข้อเลยครับ หกสิบ ปีขึ้นไปหมายความว่าคุณจัดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ก็แสดงว่าคุณผ่านข้อที่หนึ่งเรียบร้อยครับ แต่หากยังไม่ถึง หกสิบ ปีไม่เป็นไรครับ ก็ให้ เผื่อคุณมีคนในบ้านที่อายุ หกสิบ ปี เขาก็จะได้ ก็เท่ากับในบ้านคุณก็ยังคงได้รับเงิน แต่ก็ได้เฉพาะคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือคุณต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย ก็สามารถจะได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอาแล้วไม่มีบัตรสวัสดิการจะได้เงินตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีบัตรสวัสดิการก็สามารถได้เงินตรงนี้ครับ เพราะเงินตรงนี้เนี่ยคือเงินที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่ขึ้นโดยตรงกับบัตรสวัสดิการนะ คุณสามารถได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย แล้วก็ได้เบี้ยผู้สูงอายุด้วยทั้งสองอย่าง สามารถได้ทั้งสองอย่างได้ด้วยครับ รวมถึงคุณอาจจะได้โครงการอื่นเงินดิจิทัลอย่างเงี้ยคุณอาจจะได้ด้วย ก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้น มันได้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่า โครงการเหล่านี้เนี่ยแยกออกแบบชัดเจนเลย เหมือนกับอย่างที่ให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือนกับผลไม้เนี่ย แยกออกเป็นส้มกล้วย มะพร้าวอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แบบส้มเช้งส้ม ส้มแมนดารินเนี้ยยังหมูเป็นหมวดส้มอันนี้ไม่ใช่ คือแยกชัดเจนผลไม้ชนิดเลย ก็คือเป็นโครงการที่ ต่างกันออกไปเลยนั่นเองครับ โอเค นี่ก็คือข้อที่สอง ข้อที่สองนี้จะพูดถึงว่า มีบัตรสวัสดิการก็ได้ ไม่มีบัตรสวัสดิการก็ยังได้เงินตรงนี้ครับ คุณผ่านไหมผ่านก็ยินดีด้วยครับ ต่อไปข้อที่สามคุณต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อย เงินในครั้งนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่ ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยยังไม่ได้ลง ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าคุณยังไม่ลงผมมีคลิปล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับ แล้วก็ ต้องไปทำเพราะว่าการที่คุณทำช้าเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่ได้ในปีงบประมาณนี้ ก็จะต้องรอปีงบประมาณต่อไป ซึ่งปีงบประมาณต่อไปใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จะส่วนใหญ่แล้วงบประมาณของรัฐเนี่ยก็จะตัดที่ตุลาใช่ไหมครับ ประมาณช่วงนั้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณลงทะเบียนในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดยังทันนะครับ รีบไปดูตามคลิปที่ผมทำล่าสุด ถ้าเกิดยังทันให้รีบทำหรือถ้าไม่มั่นใจให้โทรถามเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วไปลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอคุณลงทะเบียนแล้วคุณอายุ หกสิบ ปีปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้ในปีงบประมาณต่อไป นะครับอาจจะยังไม่ได้ในทางนี้แต่ถ้าได้ ต้องลองสอบถามเจ้าหน้าที่นะเพราะบางทีเนี่ย บางทีมีการเปลี่ยนกฎ ระเบียบอะไรแบบนี้กระทันหันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้ตามปีงบประมาณสมมติว่าคุณลงทะเบียนในช่วงของปีงบประมาณ ที่ผ่านมาคุณก็จะได้ตลอดเลยจนงบหมดหมดปีงบประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าคุณไม่ได้ก็ต้องรอปีงบประมาณต่อไปนั่นเองครับนั้นครับคุณต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยข้อสาม ข้อที่สี่คุณต้องเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับหรือเคยได้เงินครั้งแรกหมายความว่าคุณต้องเป็นคนเดิมที่เคยได้เงินมาก่อน ถ้าคุณเคยได้เดือนที่แล้วเนี่ย หนึ่งพัน มีโอกาสที่คุณจะได้ หนึ่งพัน เดือนนี้ด้วยนะครับหรือคุณก็ต้องได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกมีบางกรณีเป็นไปได้ที่จะเป็นกลุ่มนี้ครับนี่คือข้อที่ สี่ ถ้าผ่านข้อนี้ยินดีด้วยครับผ่านสี่ข้อแล้ว ข้อที่ห้าที่คุณต้องผ่านครับบัญชีธนาคารเนี่ยที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐ มีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดข้อนี้สำคัญมากเพราะว่าจะเป็นการบ่งชี้ชัดเจนเลยว่า ถ้าหากคุณเปิดบัญชีรัฐเวลาโอนเงินเนี่ยเขาก็จะโอนให้คุณได้แต่คุณไม่ได้เปิดบัญชีครับเวลารัฐจะโอนเงินเขาจะไม่สามารถโอนเงินให้กับคุณได้ ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากๆต้องบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน และมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเพื่อให้รัฐ สามารถโอนเงินให้กับคุณได้ครับข้อที่ห้า ข้อที่หกก็คืออายุเนี่ยเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ หนึ่งพัน บาทคุณผ่านข้อนี้ไหมถ้าผ่านก็จะได้ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดแต่ท่านสอบถามว่าแล้ว หนึ่งพัน ถ้วนหน้า สามพัน ถ้วนหน้าได้หรือยังมีแนวโน้มคืบหน้าครับแต่ยังไม่อนุมัติ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งรายละเอียดของการได้เงินเนี่ยหากคุณอายุหกสิบปีตั้งแต่ต้นเลยนะครับเริ่มได้เงินก็จะได้หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าก็ได้เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าได้แปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน นะครับหลายคนมาคอมเมนต์นะครับว่าบางคนบอกเจ็ดสิบเอ็ดถึงจะได้เจ็ดร้อยอ่าแปดสิบเอ็ดถึงจะได้แปดร้อยอะไรเงี้ยเก้าสิบเอ็ดถึงจะได้ หนึ่งพัน อ่าตรงนี้ก็ ก็หลายๆขั้นถ้าได้ยังไงนะครับมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับบางที ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกท่านจะได้ผมก็จะได้รับข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ โอเคนะเห็นมีท่านก็มาสอบถามก็ถือว่ามาช่วยๆบอกกันจะได้รู้กันนะครับแต่ถ้าเก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยได้ หนึ่งพัน บาทแน่นอนแต่ก็แต่ท่านผมเข้าใจดีครับทุกท่านก็จะบอกว่า โอ้กว่าจะอายุเก้าสิบไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะเพราะว่าน้อยคนมากที่จะไปถึงเก้าสิบ รัฐก็เลยต้อง ต้องให้อนุมัติให้ไวนะครับแต่ตอนนั้นปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า หนึ่งพัน ได้เฉพาะคน เก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นครับถ้ายกตัวอย่างการได้เงินก็จะเป็นเช่นนี้ครับหกสิบปีเนี่ยได้หกร้อย หกสิบหกได้หกร้อย เจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้าปีได้เจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบก็ได้เจ็ดร้อยอายุอ่าไม่ถึงแปดสิบก็คือเจ็ดสิบเก้านะครับแปดสิบก็ได้แปดร้อย แปดสิบเจ็ดได้แปดร้อยอายุไม่ถึงเก้าสิบก็ได้แปดร้อยนะครับเก้าสิบปีได้ หนึ่งพัน เก้าสิบสี่ปีได้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสอง ปีได้ หนึ่งพัน นะครับจะเป็นตัวอย่างแบบนี้ นี่คือข้อที่หกครับข้อสุดท้ายที่คุณต้องผ่านก็คือ เป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะหากมีการเสียชีวิตสิทธิ์ของคุณจะถูกคืนให้กับทางรัฐทันทีนะเนี่ย ระวังนะครับแต่ แต่ท่าน คือ เราไม่ทราบหรอกครับว่า เราจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ แต่หน้าที่ก็คือเราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆครับ แล้วก็จะรับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยในทุกๆเดือนนั่นเองครับนี่คือผ่านทั้งเจ็ดข้อคุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ ผมสรุปให้คุณแบบ ด่วนเลยอีกครั้งหนึ่งครับผ่านทั้งเจ็ดข้อได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่ง คืออายุหกสิบปีขึ้นไป สอง คือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือไม่มีก็ได้ สาม คือผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อย สี่ คือเคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนแบบนี้มาก่อนหรือได้เดือนนี้ครั้งแรก ห้า คือบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐมีการเปิดใช้งานในปัจจุบันและเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด หก อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทที่เหลือได้ตามขั้นบันได ก็เล่าให้ฟังไปแล้ว เจ็ด เป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และก็อย่างที่ผมบอกครับหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ มาก่อนเลยเพิ่งรู้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนี่คือโอกาสที่ดีครับแล้วคุณต้องรีบไปทำเพราะว่าอาจจะทันปีงบประมาณ ล่าสุดนะอาจจะไม่ทันใน อาจจะไม่ได้ในเดือนเร็วๆนี้แต่อาจจะได้ในงบประมาณต่อไปก็เป็นไปได้นะครับ แนะนำว่าให้รีบทำให้ด่วนเพราะว่า ข้อมูลของการทำเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยต้องสอบถามเจ้าหน้าที่อย่างเรื่อยๆนะครับเพราะจะมีการอัปเดตด้วย นี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากทุกท่านอยากให้คุณไปดูคลิปนั้นมากเลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย สำหรับ เงินตรงนี้ใครที่มีโอกาสได้ได้เงินดิจิตอลนะครับแนะนำว่าให้ไปลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลตอนนี้มีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ผมมีวิธีการทำเอาไว้ให้เดี๋ยวไปดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ